ขอต้อนรับสู่ช่อง Uranian Line คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปของชาวราศีมิถุน สำหรับชาวราศีมิถุนคุณดูคลิปนี้ และชาวราศีกันย์ ชาวราศีธนู ชาวราศีมีน คุณดูคลิปนี้ได้เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และสำหรับทุกราศีเลยนะครับ เช่นคุณคนราศีเมษ คุณคนราศีพิจิก คุณเป็นคนราศีใดก็แล้วแต่ ถ้าเกิดคุณมีดวงดาว เช่นดาวอังคาร ดาวพุธ ดาวเสาร์ ดวงดาวอะไรก็แล้วแต่นะครับ อยู่ในราศีมิถุน คุณดูคลิปนี้ได้ เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บวกลบ คราวนี้สมการที่เจอก็คือ จุดเมษส่วนองศาดาวพุธเท่ากับจุดเมษความหมายจะแปลว่า ความคิดโดยทั่วไป การติดต่อความเคลื่อนไหวข่าวสารที่ดี อันนี้ก็เป็นสมการที่เรียกว่าดี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ คราวนี้ผมจะลงรายละเอียด ทุกราศีเลยถ้าเกิดคุณมีจุดเจ้าตาหรือดวงดาวอยู่ที่ สิบสี่ องศาราศี มิถุนนะครับ ห้าสิบเก้า ลิบดา เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าไม่อยู่ตำแหน่งนี้ก็จะเกิดขึ้นของคุณ เก้าสิบ แปดสิบ เจ็ดสิบ ลดหลั่นมา ทีนี้ เอ่อ จุดที่มันส่วนราศีเนี่ย เอ่อ ก็จะคือพิกัดของราศีกันย์ก็คือดาวพุธ คือถ้าเป็นเรื่องงานเรื่องความสำเร็จ ช่วงนั้นคุณจะมีการติดต่อ การติดต่อที่คุณเนี่ยสามารถที่แบบ ทำ เช่น สมมติ สมมติคุณขายของ คุณอาจจะมีลูกค้ารายใหม่ ลูกค้าที่ เขาติดต่อมาใหม่ แล้วก็ เขา มีความรู้สึกว่าเขาต้องการที่จะแบบ ติดต่อคุณหรือว่า อยากให้คุณเนี่ยช่วยแก้ปัญหาเขา เพราะว่าอะไรว่าดาวนอกที่โคจรอยู่ ในราศีมิถุนมีจุดเจ้าตาโหนด โหนดนี่ก็คือความผูกพันกับคนที่เราใกล้ชิด ความหมายของจุดเจ้าตาโหนดเนี่ยก็แปลว่า เอ่อคนที่เราเจอหน้าบ่อยเหมือนบัดดี้มันกินเพื่อนตาย เอ่อคนที่เรารู้สึกผูกพัน สมมติว่าช่วงนั้นอาจจะมีลูกค้ามาซื้อของคุณ หรือว่าเจ้านายเอางานมาให้คุณที่เขารู้สึก เขาต้องการความช่วยเหลือว่ามีดาวทิพย์ฮาเดส ฮาเดสเนี่ยอยู่ในเรือนชะตาที่สี่ ซึ่งเป็นเรือนชะตาเดียวจุดเจ้าตาโนดที่อยู่ในราศีมิถุน เรือนชะตาที่สี่แปลว่าการเรียนรู้ความเป็นบ้าน คือเขาอาจจะมี การที่ว่าคุณ อยากให้คุณไปช่วยเหลือเขาแบบนี้ แล้วก็คุณสามารถทำจุดนั้นได้ดีเพราะว่ามีดาวทิพย์โคโนส เหมือนเขาอาจจะมีปัญหามาแล้วคุณก็ สามารถที่จะแก้ปัญหา ทำให้ช่วงนั้นเนี่ย ประมาณว่า เราจะมีความรู้สึกว่า แก้ปัญหาแล้วก็เขาประสบความสำเร็จได้ คล้ายๆกับว่าจะเป็นความสำเร็จเรื่องของเอกสารสัญญาก็ได้ เพราะว่าดาวพุธเนี่ยค่าองศาเนี่ย ที่ ดาวสองตัวที่ที่ผมบอกดาวพุธส่วนสีจุดเมษเนี่ยนะ อันเนี้ยดาวพุธค่าองศาอยู่พิกัดของราศีพฤศจิก ก็คือดาวอังคารก็คือ เรียกว่ามันจะเป็นกิจกรรมที่คุณหลีกเลี่ยงไม่ได้ เช่น สมมติคุณทำงานอยู่ในหน่วยงานหรือว่าคุยลูกค้า งานของคุณเองก็ได้ คุณอาจจะต้องมีการติดต่อเช่นการเคลื่อนที่ การที่คุณจะต้องไป สื่อสารหรือว่ามีคนเขา ติดต่อ มาหาคุณ ติดต่อมาทางโลกออนไลน์ก็ได้เพราะว่ามีดาว คราวนี้เนี่ยผมจะมาทำตัวอย่างให้คุณดูนะครับ การประกบดวงของผู้ชายผู้หญิงนะครับ วงในสีฟ้าเนี่ยอันนี้คือดาว กำเนิดของผู้หญิงนะครับ และวงนอกสีขาวเนี่ย คือดาวกำเนิดของผู้ชายนะครับ ทีนี้เนี่ยถ้าคนสองคนนี้เขาแต่งงานกันจะเกิดอะไรขึ้น คุณดูนะครับ ในดวงกำเนิดของผู้หญิงเนี่ย จุดเจ้าตาจันเนี่ยเขาตรงข้ามกับดาวทิพย์ฮาเดสก็คือความเป็นม่ายทุกขเวทนา อาชีพฮาเดสเนี่ยก็คืออาชีพที่เกี่ยวกับงานด้านสาธารณสุขอย่างเงี้ยก็ได้นะครับ และก็มาเจอทำมุม สี่สิบห้าองศากับดาวเสาร์ ในดาวกำเนิดเขาแล้วก็ทำมุม เก้าสิบองศากับเมริเดียนเมริเดียนก็หมายถึงพ่อสามี ทีนี้จุดเจ้าตาจันก็หมายถึงความเป็นแม่อารมณ์ผู้หญิงในบ้าน คราวนี้เนี่ยพอเขาแต่งงานเนี่ย ดาววงนอกสีขาวเนี่ยคือดาวกำเนิดของผู้ชาย พอเราเอาดวงมาประกบดูนะครับ จุดเจ้าตาจันของผู้ชายเนี่ย ก็มาเจอกับ จุดเจ้าตาจันกำเนิดของผู้หญิง ถ้า อันเนี้ยถ้าเกิดมาประกบกันอย่างเงี้ยแล้วเจอแค่เนี้ยถือว่าดีมาก คือ เรียกว่า ทางดวง Uranian เนี่ยเขาเรียกว่า aspect คือทับกัน ถ้าเจอกันแค่นี้นะ จันทร์วงนอกมาเจอจันทร์กำเนิด คือจันทร์ของผู้ชายมาเจอจันทร์ของผู้หญิง อันเนี้ยดี แต่ มันไม่ได้แค่นั้น จุดเจ้าตาจันทร์ของผู้ชายเนี่ย ก็ไม่ต้องก็ต้องมาเจอดาวเสาร์ของกำเนิดของผู้หญิง จันทร์เสาร์เนี่ยแปลว่าแม่ม่ายแล้วก็มาเจอดาวทิพย์ฮาเดสของผู้หญิงด้วย และ ในดาวกำเนิดของผู้ชายเนี่ย จุดเจ้าตาจันทร์เนี่ยเขาเนี่ย ก็คือ ตรงข้ามหนึ่งร้อยแปดสิบองศากับดาวเนปจูน ก็คือมีภรรยาที่ ไม่ชัดเจน คราวนี้พอเอาดวงมาประกบอย่างเงี้ย มันก็จะแปลว่า เมื่อเขาแต่งงานกันเนี่ย ก็จะเป็นภรรยาที่ มีโอกาสเลิก หรือว่า มีความทุกข์เวทนาฮาเดส อันเนี้ยเป็นสิ่งที่ ค่อนข้างที่จะทำให้ไม่ค่อยดีอ่ะ อันเนี้ยเราต้องระวังนะครับ อันนี้ผมก็เลยมาทำตัวอย่างให้ และก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ย จันเนี่ยก็หมายถึง ภรรยาความเป็นแม่ เมอริเดียนหมายถึงพ่อสามี เหมือนแต่งงานกันแล้วเนี่ย ก็คือเป็นสามีภรรยาที่มีข้อจำกัดก็คือ อยู่กันไม่ได้หรือว่ามีปัญหาความทุกข์เวทนา ก็คือฮาเดส ดาวเสาร์นี่ก็คือข้อจำกัด เช่นอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ค่อย เข้ารูปเข้ารอยในการที่จะสื่อสารทำให้มีความไม่ชัดเจน เพราะว่ามีดาวเนปจูน คือจุดเจ้าตามมาโยงเนี่ย แล้วก็มีดาวพวกนี้ อันเนี้ยก็คือ มันจะเป็นผลที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ผมก็เลยมาทำตัวอย่างให้ นะครับ ยูเรนัส ยูเรนัสแปลว่าคอมพิวเตอร์อิเล็กทรอนิกส์ ทันสมัยต่างประเทศก็ได้ การติดต่อชาวต่างชาติก็ได้ หรือว่าการติดต่อที่ ผ่านทางโลกออนไลน์แล้วก็เป็นการเกิดขึ้นใหม่ เพราะว่ามีจุดเมษ จุดเมษเนี่ย อันนี้ก็คือการเกิด การเกิดขึ้นใหม่ คือ จุดเมษเนี่ยอยู่ใกล้กับ ดาวยูเรนัสก็คือเป็นการเกิดขึ้นใหม่และคุณจะได้ของที่คุณถูกใจ เช่นสมมุติว่า คุณเองอาจจะต้องเดินทางไป หรือว่าไปรับตำแหน่งหน้าที่งานใหม่แบบนี้ก็ได้นะ เพราะว่ามันคือการเกิดขึ้นใหม่ แล้วก็ดาวพุธเนี่ย ที่ผมบอกว่าอยู่ในราศีพิจิกเนี่ย ที่อยู่เรือนตาที่หกก็คือเหมือนคุณอาจจะไม่ได้เริ่มเริ่มทำงานชิ้นใหม่ หรือว่า มีความสำเร็จที่เกิดขึ้นใหม่ แล้วก็เป็นเรื่องของงาน แล้วก็เจาะจงมาที่ตัวเราว่า ดาวพุธเนี่ยอยู่ ในราศีสิงห์ ซึ่งในราศีสิงห์ณวันนั้นเนี่ยมีจุดเจ้าตามเมริเดียนกับ กับ ดาวทิพย์วาคานุสอยู่วาคานุสคือพลังอำนาจที่ไม่สามารถต้านทานได้ เมริเดียนเนี่ยก็คือตัว M เนี่ย M เมริเดียนนี่คือ สัญชาตญาณจิตวิญญาณสามัญสำนึก สามีพ่อแบบประมาณว่า เหมือนแบบ เหมือนเขาเชื่อมั่นว่า เอ๊ะ คุณต้องทำได้ เช่นลูกค้าอยากที่มาคุยกับคุณ หรือว่า หน่วยงานคุณที่เขาเชื่อมั่น เขาเลยต้องอยากติดต่อคุณ หรือว่า คุณเองจะต้องเข้าไปติดต่อด้วยตัวของคุณเอง เพราะราศีสิงห์ก็คืออาทิตย์ก็คือตัวเรา ก็คือเป็นการเกิดขึ้นใหม่ที่คุณจะต้องเข้าไปทำแบบฉับพลัน แล้วก็เป็นเรื่องของ เงินผลประโยชน์สิ่งที่ดีๆที่ตามมา เพราะว่าดาวอังคารเนี่ย ค่าองศาที่เขาอยู่เนี่ยอยู่พิกัดของราศีตุลก็คือเรื่องดาวศุกร์ ก็ดาวศุกร์ก็คือแปลว่าอะไร แปลว่าความรักความสุขใจแล้วก็เรื่องเงิน และก็ ใน ดาวอังคาร ดาวอังคาร ที่อยู่ในเรือนตาที่สองเนี่ย เรือนตาที่สองก็คือดาวศุกร์ในราศีพฤษภ ก็คือเรื่องเงินเรื่องการคัดสรรผลประโยชน์ดีๆ ก็คือแบบประมาณว่า สิ่งที่เกิดขึ้นใหม่ก็คือเป็นเรื่องของผลประโยชน์ที่เกิดขึ้น แล้วก็สามารถเกิดขึ้นได้มากกว่าหนึ่งหนึ่งอย่างหนึ่งความรู้สึกที่คุณ จะต้องเข้าไปทำเพราะว่ามันเป็นดาวศุกร์สองครั้งอะ เนี่ย ก็คืออังคารก็คือกิจกรรมที่ต้องทำ ทำในราศีตุลก็คือดาวศุกร์ และตรงนี้ก็คือราศีเมษคือการเกิดขึ้นใหม่ เป็นการเกิดขึ้นใหม่ของผลประโยชน์ดีๆที่จะเกิดขึ้นกับเรา แล้วถ้าลงรายละเอียดเนี่ย ที่ลึกเข้าอีก จุดที่มาสู่ราศีทำมุมหนึ่งร้อยสามสิบห้าองศากับดาวพุธ ที่ดาวโคจรจริงณวันนั้น ดาวพุธก็คือการติดต่อเอกสารสัญญา แล้วก็อยู่ที่ค่าองศาศูนย์องศาราศีพิจิกศูนย์ เอ่อ คนสอนบางคนเขาก็จะบอกว่าโอ้ยเขาสอนมานานประสบการณ์สิบปียี่สิบปีสามสิบปีนู่น เพื่ออะไรเพื่อสร้างเครดิต คือจริงๆแล้วถ้าเกิดประสบการณ์ยี่สิบสามสิบปีเนี่ยผมบอกเลยว่า ถ้าคุณประสบการณ์ขนาดนั้นเนี่ย คนที่มาเรียนกับคุณคอร์สเดียวอ่ะ คุณต้องสอนให้คนคนที่เรียนเนี่ยเป็นแล้วก็เก่งเลยแต่คนที่สอนเนี่ยเขาจะอ้างว่าอะไรรู้ป่ะ อ๋อคุณต้องไปศึกษา คุณต้องไปทบทวนโหราศาสตร์ซึ่งจริงๆแล้วไอ้คนสอนเนี่ยเขาบอกข้อมูลไม่หมด เหมือนเขากักไง เขาไม่ให้ข้อมูลหมดเมื่อเขาเขาให้ข้อมูลเราไม่หมดเราจะไปเก่งได้ไงไง ซึ่ง สิ่งที่ผมสอนเนี่ยสิบวันเนี่ย ข้อมูลที่ผมอ่ามุดเอ่อผมเรียนรู้มาสิบปีเนี่ย คนสอนก็จะปล่อยข้อมูลทีละนิด แต่ภายในเอ่อสิบปีที่ผมรู้ข้อมูลมาหมดเนี่ย ภายในสิบวันเนี่ยสิบชั่วโมงเนี่ย ผมบอกข้อมูลคุณหมดเลยไม่มีกัก ไม่มีกักแบบให้คุณต้องมาเรียนคอร์สสองซ้ำโดยที่ว่าเหมือนเป็นการบังคับ ไม่มีผมให้หมดอันนี้ผมก็เลย มาบอกว่า เอ่อสอนเต็มที่ไม่มีเลี้ยงไข้ แล้วก็ไม่มีใครกล้าพูดเหมือนผม ว่ารับรองผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าเรียนแล้วดูดวงเองเป็นแน่นอน เอาอย่างนี้ ถ้าคุณไปเรียนที่ไหนก็แล้วแต่ คุณก็อาจจะถามคนที่สอน เออถ้าหนูเรียนแล้วเนี่ย รับรองผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหม ว่าหนูเรียนจบคอร์สนี้แล้วอ่ะ คอร์สหนึ่งที่เรียนกับ เอ่อ คนสอนเนี่ย หนูอ่ะ ดูดวง Uranian เองเป็นแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดูดวงรายปีรายเดือนรายสัปดาห์เป็น คุณย้ำกับคนที่คุณจะไปจ่ายตังค์เขาอะ ว่าเขาอะ รับรองผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปล่า ถ้าเขาตอบอ้างนู่นอ้างนี่ว่าเออมันต้องไปฝึกเอ๊ะมันก็แสดงว่าคุณก็อาจจะโดนเลี้ยงไข้ คือคนสอนบอกข้อมูลคุณไม่หมด เพื่อดึงให้คุณมาเรียนคอร์สต่อไป เหมือนเขาจะเอาตังค์คุณต่อไง อันเนี้ย อันนี้คือผมบอกเทคนิคให้นะ ก็สำหรับ คนที่ สนใจอยากสมัครสมาชิกช่องรายเดือนทั้งสองช่องเนี่ย เอ่อ วันที่เกิดเหตุการณ์ทั้งสองช่องยังไม่เหมือนกัน คุณก็แอดไลน์มา ผมจะหาจุดเจ้าตาฟรีมูลค่า สี่ร้อยสี่สิบสี่ บาทให้คุณ คุณจะได้รู้ว่าคุณดูราศีไหนก่อนหลัง แล้วก็ ดาวดวงไหนมีอิทธิพลกับคุณมากน้อยนะ คุณจะได้ดูคลิปก่อนคนที่ไม่ได้เป็นสมาชิก สามสิบ วัน ระหว่างดูคลิปจะไม่มีโฆษณา อันนี้ผมก็เลยมาประชาสัมพันธ์ นะ คือหกลิปดา อันนี้มันก็จะแปลว่า การติดต่อที่เกิดขึ้นใหม่แล้วก็ มันเจาะจงมาที่ตัวเรา แล้วก็ คุณจะได้รับความสำเร็จ เพราะว่าจุดเจ้าตาย Ascendant อยู่ใกล้กับดาวทิพย์อพอลลอน อพอลลอนนี่คือความสำเร็จ การค้าเรื่องเงินผลประโยชน์ แล้วก็มีดาวทิพย์เซอุสก็คือการสร้างสรรค์ แล้วก็จุดเจ้าตาทิพย์อยู่ก็คือตัวเรา และถ้าลงรายละเอียด ดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวประจำราศีของ เอ่อแคปริคอนก็คือแพะภูเขากลุ่มดาวแพะทะเลราศีมังกร นะมอม้าก็ไก่เรือ อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ราศีมังกร ราศีมังกรนั่นคือ มีการให้ข้อมูลในเคสสู่ระบบคอมพิวเตอร์ อันนี้ก็คือแคปริคอนก็คือ ปีนหน้าผาได้ก็เปรียบเหมือนแบบไม่มีสัตว์ไหนทำได้ก็เหมือนคุณ คุณจะสามารถที่จะทำงาน ที่งานเช่นงานเก่าที่ค้างๆมานานแล้วประสบความสำเร็จ หรือเป็นงานที่คนอื่นเนี่ยเขาไม่สามารถทำได้ มีคุณเท่านั้นที่คุณจะทำทำได้ แล้วก็เจาะจงไปที่ตัวเราด้วย แล้วคุณจะทำได้ด้วยสติปัญญาที่โดดเด่น เพราะมีดาวทิพย์เอ่อโพไซดอนปัญญาเฉียบแหลมอยู่ ระหว่างเส้นแบ่งเดือนชะตาที่แปดกับเดือนชะตาที่เก้า เดือนชะตาที่เก้าก็คือความสำเร็จ ก็คือดาวพฤหัส เหมือนแบบ เพราะว่าคุณมีสติปัญญาที่ฉลาดหลักแหลมหรือว่า สามารถที่จะแก้ปัญหาแล้วก็ ทำตรงนี้ประสบความสำเร็จ ความสำเร็จที่คนอื่นเขาไม่เขาไม่สามารถทำได้แบบคุณ แล้วคุณทำได้ แล้วเมื่อคุณทำแล้วคุณจะได้ผลประโยชน์ที่ดี เพราะว่าจุดที่มันสูงราศีตรงข้าม หนึ่งร้อยแปดสิบ องศากับ ดาว ดาวทิพย์คิวบิโดคิวบิโดแปลว่า ครอบครัวหมู่คณะ เหมือนแบบเขาเชื่อมือคุณ เขาเลยต้องมาติดต่อคุณ หรือคุณจะต้องมีการ เอ่อเช่นบางคนรอคอยเอกสาร หรือรอ รับคำพูดบางอย่าง หรือว่า รอการติดต่อบางอย่าง คุณช่วงนั้นคุณจะได้ความสำเร็จ มีบางอย่างที่คุณจะมีความรู้สึกว่าเป็นสัญญาณที่ดี สัญญาณที่ดีที่มันจะเกิดขึ้นกับเรา เพราะว่าอย่างที่ผมบอกตอนต้น จุดเมษเนี่ยแปลว่าการเกิด คือการเกิดขึ้นใหม่ และจุดเจ้าตาจันอยู่วงนอกคือการเกิดขึ้นของที่คุณถูกใจมาแบบฉับพลัน แล้วจุดเจ้าตาจันก็อยู่ เอ่อ ค่าองศาของราศีกุมก็คือดาวยูเรนัสฉับพลัน การติดต่อแบบฉับพลันรวดเร็ว ในสิ่งที่คุณไม่ได้คาดคิดเนี่ยเพราะมีดาวเนปจูนอยู่ อันเนี้ยสิ่งที่ผมพูดนี่เกิดขึ้นกับคุณแน่ เพราะว่า เรียกว่าไง ผมไม่ได้มาทำคลิปแบบ general reading แบบ ดูดวงภาพรวมไม่ได้เจาะจง นี่ผมเจาะจง เจาะจงว่าถ้าคุณมีจุดเจ้าตาหรือดวงดาวอยู่ในราศีมิถุน เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณแน่นอน คราวนี้เนี่ย อันนี้จะเป็นเรื่องสมการที่ดีเรื่องงานเรื่องผลประโยชน์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ดี คราวนี้จะเป็นเรื่องของความรักที่ดี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะหมายถึงว่า ช่วงนั้นเนี่ย คุณจะมีการติดต่อ การติดต่อบางอย่าง ที่เป็นเช่น อาจจะมีคนมาคุยกับคุณ เป็นคนที่เป็นคนใหม่ก็ได้ เพราะว่าจุดเมษแปลว่าการเกิด หรือ เอ่อ เป็นการติดต่อที่เรารู้สึก อาจจะมาเจอกันด้านสายงานก็ได้ เพราะว่า เรือนตาที่หกก็คือเรื่องงาน แล้วก็เป็นสิ่งที่เราทำไว้ แล้วก็จุดเมษเนี่ย เอ่อ ที่อยู่ในเรือนชะตาที่หนึ่งก็คือเรื่องตัวเรา แล้วก็มีจุดเจ้าตาจันอยู่ จันก็หมายถึง เอ่อ ผู้หญิงความเป็นแม่ของสุขใจ แล้วก็ อยู่ในราศีกุมก็คือดาวยูเรนัส มาแบบฉับพลันหรือว่า เอ่อ เป็นการติดต่อต่างประเทศก็ได้ หรือว่าเป็นสิ่งที่คุณติดต่อผ่านทางโลกออนไลน์ก็ได้ เพราะยูเรนัสก็แปลว่าคอมพิวเตอร์ เช่นบางคนเล่น Facebook ไลน์ มือถือ โปรแกรมหาคู่ทั้งหลายอะไรพวกนี้ที่ไม่เกี่ยวกับ เอ่อ อินเทอร์เน็ตอ่ะ เพราะว่ายูเรนัสแปลว่าคอมพิวเตอร์อิเล็กทรอนิกส์ ฉับพลันต่างประเทศได้ แล้วก็จะเป็น สิ่งที่ทำให้คุณมีความรู้สึกนะ ลึกๆเนี่ยก็เหมือน ฉันก็ไม่ได้คาดคิดว่าเนปจูนก็คือเหมือนแบบเหมือนเราฝันไปไหมอะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือด้านบวก แล้วก็มีดาวอังคารอยู่ในราศีเมษ ก็คือกิจกรรมที่คุณ จะต้องทำเกี่ยวเรื่องของความรัก เพราะว่า อิทธิพลของราศีตุลก็คือดาวศุกร์ และเรือนตาที่สองก็ดาวศุกร์ราศีพฤษภ ก็คือเรื่องของความรักที่ความสุขใจที่เรา มีความรู้สึกว่าผูกพัน เพียงแต่ว่าคุณอาจจะไปเจอกับ การติดต่อที่มีข้อจำกัด คือ จุดที่มันสู่ราศีทำมุมร้อยสามห้ากับดาวพุธดาวพุธแปลว่าชายหนุ่มได้การติดต่อสื่อสาร แล้วก็พบเจอกับของที่เรา รู้สึกดีว่าอัพลอนความสำเร็จติดกับจุดเจ้าตาย Ascendant แล้วก็มาโยงกับดาวเสาร์ก็คือ เช่น คุณอาจจะไปเจอคนที่มีข้อจำกัด คนที่อายุมากคุณรวยคุณจนกว่าคุณ เอ่อคนที่แตกต่างคุณชาวต่างชาติก็ได้ คนที่แตกต่างแล้วเราก็รู้สึกดี หรืออาจจะเป็นคนเก่าที่ คุณมีความรู้สึกว่า เขาอยากให้เอ่อ ให้คุณให้โอกาสเขาหรือว่า กลับมา เอ่อ พูดคุยกันอีกครั้งหนึ่ง เป็นเหมือนแบบการที่แบบเอ่อเมื่อก่อนอาจจะเข้าใจอะไรผิด พอถึงช่วงนั้นก็อาจจะแบบว่า พยายามปรับความเข้าใจกันแล้วก็รับสภาพ ซึ่งกันและกันได้ เหมือนแบบมีข้อจำกัดบางอย่าง ซึ่งถึงตรงนั้นอาจจะมีความรู้สึกว่า รับได้หรือเรามีความรู้สึกว่า โอเคนะไม่เป็นไรเราก็ เหมือนแบบถ้อยทีถ้อยอาศัยกันแบบนี้ก็ได้ ก็คือมันก็อันนี้คือสมการที่ดีแบบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เรื่องของความรัก มันเป็นการเกิดหรือการติดต่อบางอย่างเป็นการ เจรจาพูดคุยที่ ช่วงนั้นคุณอาจจะได้ความรักดีๆ ความสุขใจว่าดาวศุกร์ดาววงนอกเนี่ย ในการโคจรจริงอ่ะ ก็อยู่ตรงแกนเนี่ยหกนาฬิกาที่ราศี ราศีกัน ก็เหมือนแบบ คือการติดต่อที่เรามีความรู้สึก มาแบบโลกฉับพลันว่ามันเนปจูนอะยูเรนัส มาแบบที่เราไม่ได้คาดคิดความรักแบบที่เราไม่ได้คาดคิดแบบนี้ก็ได้ อันนี้ทั้งหมดที่ผมพูดมาเนี่ย เกิดขึ้นกับคุณแน่ คือแต่ว่าอย่างที่ผมบอกนะคุณต้องจดนะคุณไม่จดคุณจะลืม คือเราไปเราไปพิสูจน์กันอ่ะอิทธิพลบวกบวกลบเจ็ดวัน